สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับชุดไฮบริด off grid นะครับ บ้านคุณแม่ล่านะครับ อำเภอแม่แตงครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้เป็นชุดไฮบริด off grid นะครับ10 กิโลวัตต์ครับ ชุดนี้นะครับไม่มีไฟเข้า ใช้งานเลยนะครับ ตรงพื้นที่นี้เป็นป่าหมดเลยนะครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ชุดนี้ติดตั้งระบบไฮบริด off grid ครับ ใช้แบตเตอรี่ 280 แอมป์ฮาวนะครับทั้งหมด 3 ลูกครับ ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ 10 กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ไม่ง้อไฟจากการไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ เราใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ นี่ครับ วันนี้เป็นหลังคาลอนคู่นะครับวันนี้เราติดตั้ง 2 string ครับ เราใช้แผง 550 วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับทั้งหมด 12 แผงครับเพราะว่าใช้ไฟตอนกลางวันไม่เยอะครับ เน้นใช้ไฟตอนกลางคืนนะครับ ใช้แบตเตอรี่ เยอะมากนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 280 แอมป์ฮาวนะครับ 3 ลูกครับ วันนี้ 840 แอมป์นะครับ ใช้ไฟได้ทั้งคืนเลยนะครับเปิดแอร์1ตัวได้สบายครับ ไฟในห้องนอนครับ เครื่องทำน้ำอุ่นครับใช้ได้หมดเลยครับอุปกรณ์ไฟฟ้าครับปั๊มน้ำครับ บนหลังคาลอนคู่นะครับ เราใช้ตัว A hook นะครับนี่ครับ เพื่อสำหรับยึด บนหลังคาลอนคู่โดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้ครับ กับตัว L feet 12 เซนครับ ติดตั้งคู่กันนะครับ มียางรองครับแล้วก็มี PU ครับรับรองไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมตรงนี้แน่นอนครับ นี่ครับตอนนี้เราทำการติดตั้ง L feet นะครับ พร้อมกับ ตัว A hook เรียบร้อยนะครับ นี่ครับบนหลังคาลอนคู่ครับเราใช้ตัว A hook นะครับ นี่ A hook ประกอบด้วยนะครับมันจะมีตัวเหล็กทรง A นะครับกับ ยางรอง ใต้ A hook นะครับกับตัว L feet 12 เซนครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ ยึดน็อตเราต้องใส่ PU นะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ เสร็จแล้วเราก็นำ A hook ที่เราประกอบเข้ากับตัว L feet 12 แล้วนะครับเข้ามายึดตรงที่รูที่เรา ใส่ PU ไว้ครับ นี่ครับ ไม่มีหลุดนะครับตรงนี้เป็นทรง A นะครับ เหมาะสำหรับหลังคาลอนคู่โดยเฉพาะครับอุปกรณ์ mounting ครับยี่ห้อ PSI ครับทำมาสำเร็จครับ สำหรับใช้งานได้สะดวกรวดเร็วนะครับนี่ครับ ยึดให้แน่นเลยนะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังทำการยึด A hook นะครับเข้ากับตัวหลังคาลอนคู่นะครับ ถ้าเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะนำรางเรียวครับขึ้นมาวางติดตั้งบนตัว A hook นะครับ นี่แบบนี้ครับ รางเรียวยาว4เมตร80 เซนนะครับ นี่ครับตอนนี้ทำการ ยึด A hook อยู่นะครับ กับตัวรางเดียวครับ นี่ครับ ยึดให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ครับ ถ้าเราติดตั้งรางเรียวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเราก็จะเดินท่อ ร้อยสายนะครับ ไม่มีสายเปลือยแน่นอนครับ นี่ครับตอนนี้เราทำการยึดรางเรียวเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับตัว A-hook ครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ตรงตำแหน่งเลยนะครับตอนนี้เราเดินท่อไปทั้ง2 string แล้วนะครับ นี่ครับเราใช้เป็นท่อ PVC นะครับ กันความร้อนครับ ไม่มีสายเปลือยครับ นี่ตรงนี้เป็น junction ครับ ต่อสายครับ เชื่อมต่อ2 string ครับวันนี้ครับ เดินเฟกเหล็กกันน้ำครับเข้าไปในตัวบ้านครับ เพื่อที่จะเดินสายนะครับ เราติดตั้งเดินท่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการร้อยสายไฟนะครับ สาย PV ครับ สาย PV ที่เราใช้เป็นสายเบอร์ 4 square mil นะครับ ยี่ห้อ PSI ครับ ทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์ครับ นี่ครับ ตรงตำแหน่งครับ เราเดินสายมาทิ้งไว้แล้วนะครับ เราเดินท่อใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็ เดินสายมาตรงตำแหน่งที่จะเสียบนะครับ เชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับสาย PV ที่เราติดตั้งไว้นะครับ นี่ครับ ชุดนี้เป็นสายกาวครับ สายกาวก็มีครับ เดินสายกาวเบอร์ 10นะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เดินสายลงไปที่ห้องควบคุมเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราทำการเดินสายเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะทำการเข้าหัว MC4 นะครับ เพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับชุดสาย PV ของเรานะครับ ตอนนี้ครับ เราทำการติดตั้งรางนะครับ เดินท่อร้อยสายครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการเข้าหัว MC4 นะครับ เพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับชุดสาย PV นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ วันนี้เราติดตั้ง2 string ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการเข้าหัว MC4 นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เราต้องทำการเข้าหัว MC4 เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ
ปุ๊กปุ๊กลวดเอาตัว A กับ L ผิดมาเพิ่มเลยก็ได้ จะดึงขึ้นตรงเลยก็ ถ้าจะเอาขึ้นตรงเลยไปไล่ยึดนี่ใหม่เพิ่ม
นี่ครับ ฝั่งนี้ครับคนลบครับทำการเข้าหัว MC4 เป็นตัวผู้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ฝั่งนี้ครับเป็นขั้วบวกครับ เราต้องทำการเข้าหัว MC4 เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับ เข้าหัวครับดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับแน่นหนาครับตรงนี้ แล้วก็ใส่หัว MC4 เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุด แล้วก็ใส่ยางรองครับ ยางกันน้ำครับ เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเราทำการเข้าหัว MC4 นะครับทั้ง2สตริงแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผง550วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งครับ วัดทุกแผงนะครับแผง550วัตต์จะได้ประมาณ 40-45 โวลต์นะครับตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับ40 โวลต์ครับเนี่ยครับเพราะว่าแผงอยู่ข้างล่างนะครับ เราจะทำการวัดแรงดันของแผงทุกแผงนะครับเช็คชัวร์ 100% ครับวันนี้ติดตั้งทั้งหมด12แผงครับ ก็จะวัดทั้งหมด12แผงเลยนะครับ มาแล้วครับ พร้อมจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วครับ แผงที่1ครับขึ้นมาแล้วครับ
ไปก่อนไหนเลย ไปเลยเจอกูก่อนเลยไอ้เจอเนี่ย
แผงที่1ครับ
นี่เป็นสอง
เรายึดตัว N clamp นะครับ
พี่พอละแนวร้อนทางพ้นได้เหรอ
ตัวยึดจบของแผงนะครับ ตัว N clamp ครับเรายึดที่แผ่น
เอาเอ็นว่าเลย
แรกและแผ่นสุดท้ายครับ
ใจได้มันเฉียงขึ้นหน่อยเนี่ย
ตัวนี้ครับตัว N clamp ครับ ตัวยึดจบของแผงนะครับ เราจะไว้ยึดตรงขอบแผงครับ นี่ครับแผ่นที่1ครับติดตั้งเรียบร้อยครับ แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราจะต่ออนุกรมกันทั้งหมด6แผงนะครับ วันนี้2 string ครับ string ละ6แผง เราจะต่อขั้วบวกต่อกับขั้วลบนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วหัว MC4 ครับเราก็จะรัด cable tie ไว้ใต้แผงโซล่านะครับ เพื่อไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงครับ ยืดอายุการใช้งานของหัว MC4 ครับแล้วก็ช่วงข้อต่อนะครับ เนี่ยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ
เออ
เดี๋ยวนี้ครับตัวยึดระหว่างแผงครับ ตัว mid clamp นะครับ นี่ครับเราจะใส่ระหว่างแผงเลยนะครับ ตัว mid clamp ครับก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับ นี่ครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับเพื่อจะได้สื่อถึงการหมดนะครับแผงโซลาร์เซลล์กับ ชุดรางครับแล้วก็โครงหลังคาครับเวลาเราต่อสายกาวครับ ก็จะได้ปลอดภัยครับ เราจะทำแบบนี้ครับทุกแผงครับ ตัว
ไปคิวตีนะ
เชื่อมระหว่างแผงครับก็ mid clamp ครับตัวจบก็เป็นตัว end clamp นะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็รัด cable tie ไว้นะครับ ตอนนี้ครับเราติดตั้ง6แผงแล้วนะครับ string ที่1เสร็จเรียบร้อยครับ แผงที่7กำลังขึ้นมาครับของ string ที่2นะครับ ทุกแผงครับเราก็จะทำขั้นตอนเดียวกันหมดเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับแผงที่8ครับ แผงที่10ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผงครับเราก็จะทำขั้นตอนเดียวกันหมดเลยนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เชื่อมต่ออนุกรมกันครับ รัด cable tie ครับ
คิวเอามากี่ตัวเนี่ย แจงพวก8ตัววิทหมดแล้ว ผมมีแฮมสองไง ไอ้มันมี
นี่ครับ
มาเลยอันสุดท้ายแล้ว แต่ว่าพี่ฮู้ได้ว่าผมมีแฮมสองตัวผมก็งงอยู่ เตรียมว่าของคนอื่นนะตัวเก่าไปเตรียมไง พี่เตรียมให้ผมวิทย์เหมือนกันนะ ผมวิทย์ไอ้ฮู้แล้ว แปลว่าพี่เอามายัดในกล่องผมมันก่อน ชิดยะ
เรบมีดสอง มีดสอง
เลยวะ
นี่ครับตรงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ ตอนนี้ติดตั้งแล้วนะครับ10แผงครับเหลืออีก2แผงนะครับ มานะครับ
ตรงเลย
แผงโซลาร์เซลล์ครับแผ่นที่12ครับวันนี้แผ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับ
วางวาง วางวาง
แล้วถ้าขึ้นไหลนี่ส่งคนเดียวสบายแล้ว
นี่ครับ ทุกแผงครับทำเหมือนกันหมดนะครับ ช่วงต่อระหว่างแผงก็ใช้ตัวมีดแคมนะครับนี่ครับ
โอ้ย
นี่ครับล็อกเลยนะครับ นี่ครับขึ้นครบแล้วนะครับ12แผงครับ ตรงนี้ก็เป็น end clamp ครับตัวยึดจบของแผงนะครับ
ย้ายลงมาครับก็ได้เครื่องนี้ ผู้คนใดเขาอยู่อ่ะ โฟมไปไหนแล้วพี่โฟมมาเนี่ย อยากโฟมอ่ะ
ผมมีเวีย
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับตัว end clamp ครับ นี่ครับอุปกรณ์ mounting ครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้หยักลงที่ขอบแผงนะครับ ก็เอาไว้หยักลงที่ขอบรางนะครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งแผงครบทั้ง12แผงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการยึดสายกาวนะครับเชื่อมต่อชุดสายกาวเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ไอ้นั่น
ขั้นตอนนี้ครับ
ไม่ได้คนเตรียม
เรากำลังจะทำการยึดสายกาวนะครับ
แล้วไปอย่างเพื่อนหมดสายกาวเนี่ย
นี่ครับตัวนี้ครับเป็นตัวล็อกกาวครับผม เชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้ากับสายกาวนะครับ นี่ครับถ้ายึดติดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับ
มันไม่ยากเครื่อง
นี่ครับชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดครับ นี่ครับทั้งหมด12แผงครับสื่อถึงกันหมดนะครับ สายกาวที่เราใช้นะครับเป็นสายทองแดงเบอร์10ครับ นี่ครับ
เดียวนะโอ้ย
เพื่อความปลอดภัยครับ
คิงอยู่หู พี่งามราคาแพงนะ
นี่ครับแล้วก็จะยึด รางทุกเส้นนะครับนี่ครับ
ของตัวเก่ามีไหน
เวลามีฟ้าผ่าใกล้ๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับชุดนี้ครับ ชุดสายกาวครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับนี่ครับ สายทองแดงครับ
เอาเสื้อมาได้ยาหมดเสื้อ
เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนบนหลังคาครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับยึดสายกาวครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมนะครับตู้ combiner ครับแล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ในห้องควบคุมครับผม ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับ เดินรางไวเวครับ นี่ครับ ติดตั้งชุด รางไวเวลงมานะครับจาก บนหลังคาครับชุดนี้เป็นสาย PV นะครับ เรากำลังทำการติดตั้ง เดินรางครับตอนนี้ครับ นี่ครับตัวนี้แบตเตอรี่ครับ นี่ครับ แบตเตอรี่3ลูกนะครับวันนี้ ตู้ combiner ครับ นี่ครับกำลังจะทำการติดตั้งครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ10 กิโลวัตต์ครับ ตอนนี้ครับ เราทำการติดตั้งนะครับ ตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ10 กิโลวัตต์แล้วนะครับ เดินรางไวเวลงมาแล้วนะครับ ตู้ combiner ครับ ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งตู้ combiner ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งตู้อินเวอร์เตอร์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเบรกเกอร์ DC ครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับฟิวส์ DC ครับเสร็จกันฟ้า DC ครับชุดนี้ string ที่1นะครับ ชุดนี้ฟิวส์เสร็จกันฟ้า DC ครับเบรกเกอร์ DC ครับฟิวส์ DC ครับชุดนี้ string ที่2นะครับ อันนี้เราติดตั้ง2 string นะครับ ชุดนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับเกิดกันฟ้า AC ครับชุดนี้ต่อสายกาวนะครับ เราต่อสายกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เป็นตู้ของคุณเหรอ
ทีนี้เราทำการเชื่อมต่อชุดอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยนะครับ
ข้างหลัง
นี่ครับ
เอามาแลกมา
ขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบระบบนะครับ
ลงไปนะ
ตั้งแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการติดตั้งชุดแบตเตอรี่นะครับวันนี้3ลูกครับ280แอมป์ฮาวนะครับ51โวลต์ครับ3ลูกนะครับ รวมกันแล้วได้840แอมป์นะครับ
140อะ280อะ
นี่ครับเรามาติดตั้งกับชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ10กิโลวัตต์ครับ ใช้ไฟตอนกลางคืนได้ทั้งคืนแน่นอนครับผม ถ้าเปิดแอร์ไม่เกิน2ตัวนะครับ ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งแบตเตอรี่ครับ3ตัวครับ
แบนแบบตั้ม
ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ
บน
ตอนนี้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วนะครับ
เนี่ยใส่บนครับ อาจจะเปิดไปเรื่อยเพื่อนต่อไปได้ใส่บน
จากแบตเตอรี่เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ แต่ว่าเรามีชุดไฮบริดครับ
ใส่เพื่อน เออบ่ออกอ่ะ
กำลังจะทดสอบระบบนะครับ
น่ะออกอ่ะ
นี่ครับ ก็แปลงนี่ครับ
เออ ผมเช็คลุ่มออกก่อนจะได้เช็คทั้งสองไงนี่เช็คเมนไง
เนี่ยให้เช็ค
นี่ครับออกแล้วครับ
เออไม่จะไม่เปิดเบเกอร์
ทดสอบแสงสว่างปลั๊กไฟนะครับ
เบเกอร์มันปิดไว้ก่อน
เนี่ยปิดไว้
ตะปูนอ่ะ
ลองเช็คแรงดันครับว่าได้กี่โวลต์นะครับ
เดี๋ยว
220
220 โวลต์ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบระบบนะครับเมนไฟบ้านครับ เดี๋ยวไปเช็คที่ตู้โหลดครับ
โอ้ไอ้น้อยนะ
เปิดเบรกเกอร์ครับ
มีอ่ะ
โอเคครับไฟออกไปแล้วนะครับ
ห้ามมาเหี่ยวใส่นะบะ
ขึ้นมานั้น
เช็คแรงดันก่อนนะครับ220 โวลต์ครับเดี๋ยวไปเช็คตู้ไฟในบ้านนะครับ
แล้ว
ทดสอบครับ แรงดันครับ
ครับ
220
220 โวลต์ครับนะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบหลอด test ดูครับ
ดีๆอ่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลองทำการทดสอบระบบนะครับแสงสว่างปลั๊กไฟภายในบ้านนะครับ
สองไปเข้านั่นละมั้ง
ตอนนี้ครับทดสอบแสงสว่างครับออกแล้วนะครับ ครับเราใช้ไฟแสงสว่างได้ครับเดี๋ยวเราทดสอบปลั๊กนะครับ นี่ครับทดสอบปลั๊กไฟครับโอเคครับ นี่ครับใช้งานได้ครับ
ตัว
ใหญ่ๆแง่ว
7 ชั่วโมงอ่ะ เอามี
โอเคครับตับปลั๊กนั่นมีก็ครับ มามีเนาะ
มามีแล้วลูก
โอเคครับผมเรียบร้อยครับเช็คปลั๊กไฟแสงสว่างครับ เรียบร้อยครับ ส่งงานครับเก็บเงินครับผม ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับทดสอบระบบไฮบริดออฟกริดนะครับชุดนี้10 กิโลวัตต์ครับแบตเตอรี่840 แอมป์เฮานะครับชุดนี้นะครับ ไม่มีไฟเข้าครับใช้ไฟฟ้า แบบใช้แบตเตอรี่นะครับชุดไฮบริดออฟกริดครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ล่าครับขอบคุณที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงอินเตอร์ซิสเต็มครับ ยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับผม ยินดีให้บริการนะครับเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณมากครับ
ใช้ห้ามเกิน